แมกม่าลาวาทำให้ติดดี แล้วดอกไม่ค่อยร่วง
ครับ
ผลผลิตดีแล้วฝักก็ตันเนี่ยครับ ฝักยาว สวย ฟาร์มดกดกมากครับ ดกไม่ดกก็ผมเก็บเล็บหลุดแล้วครับ
<laughs> เกี่ยวจนเล็บหลุดแล้ว
อันนี้เล็บที่ผมจะเกี่ยวอีกแล้ว จะหลุดอีกแล้ว
เออ
มันดกมาก เป็นที่อื่นเขาจะเก็บเว้นวัน
โอ้
เขาจะเว้นวัน
ของพี่เก็บทุกวันเลย
ทุกวันผมเก็บทุกวัน
ไซส์ก็ได้มาตรฐานด้วยขนาดเก็บทุกวัน
ใช่ นี่ฮะไฟนี้ครับ
อืม
อืม
เก็บทุกวัน อย่างเห็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บได้อีก
โอ้ครับ
ตัวไวนะ
ไวครับ เนี่ยนี่เก็บไปเมื่อเช้าเองเนี่ยเก็บไปเมื่อเช้ามืดเนี่ย
เออ เดี๋ยวเย็นนี้ก็เก็บได้อีกแล้ว
เดี๋ยวเช้ามืดก็เก็บได้แกครับ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเก็บแป๊บเดียวเป็นกำมือเลยเมื่อก่อนผมนั่งเก็บไปแค่ช่วงแค่เนี้ย
อืม
เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเนี่ย
ตำแล้ว
เป็นกำมือแล้ว ผมจะยืนเก็บไปได้ต้องนั่งเก็บไปเลยนะข้างล่างเนี่ย
อืม
ความดกนี่คือ
เพราะใช่
ยอมเลยใช่ไหม
ยอม แล้วแต่แง้งผมดูข้างล่างแต่แง้งผมเพียบเลยแต่แง้งที่เก็บไปแล้ว
อืม
เนี่ยแต่แง้งผมที่เก็บไปแล้วหมด
อ๋อคือรอยที่เก็บไปแล้วเมื่อเช้า
ใช่
เมื่อคืน
จะเก็บได้เรื่อยๆนี่รุ่นใหม่ผมจะออกอีกแล้วนี่ออกจากแง้เก่าออกดอกอีกแล้วเริ่มพอดอกแล้ว
ครับ
อืม
ถ้าเป็นช่วงที่เราใช้ธรรมดามันจะไม่ค่อยโผล่แต่แง้มันจะแห้งถ้าเราไม่ใช้แมกม่าลาวาเราใช้สูตรเดิมๆมันต้นทุนมันเยอะมันสูง
อืม
ถามว่าถ้าเราใช้แมกม่าลาวาต้นทุนสูงก็จริงแต่ผลผลิตมันได้คุ้มค่า
อ๋อผลผลิตเพิ่ม
ฝ่า แล้วใบก็เขียวสวย อย่างนั้นเราต้องคอยฉีดอยู่เรื่อยใช้เคมีใช้แบบ
อืม
เราไม่ใช้แมกม่าลาวาใช้พวกฮอร์โมนตัวอื่นอะ
ประทับใจไหม
ตัวนี้ผมทับใจมากครับ
แมกมาลาวานี่นะ
แมกม่าลาวาครับ แล้วผิวเขียว
เออมันเขียวมันเขียวเลยนะ
ฝักเขียวปี เขียวครับ ถ้าเมื่อก่อนผมไม่ค่อยใช้ฝักมันจะขาว
เหรอ
มันจะไม่ค่อยเขียว
อืม
อย่างเงี้ยปุ๊บเห็นอย่างเงี้ยไม่ค่อยเขียวแล้วเราไปแช่น้ำปุ๊บเขียวปีเลย
เออ
ปีมันขึ้นเลย ปี
แสดงว่าให้สีสันด้วย
ใช้ปีฟันดีครับ
ตลาดชอบไหมแบบนี้
ชอบครับ เมื่อก่อนถั่วมันเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นข้อโป
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้มันจะไม่ค่อยเป็นมันจะน้อย
จะเสมอคล้ายๆเสมอกัน
ใช่ฝักเสมอเรียบ
อืมตลาดเป็นยังไงมั่งตลาดเขาว่าไงแบบนี้นี่
สวยครับถั่ว ตลาดต้องการตลาดต้องการแม่ค้าก็ชอบครับ
อืม
อย่างผมไปสี่เมืองทุกขายทุกวัน แม่ค้าเจอรถผมแม่ค้าวิ่งมาเลย
ขายจองเลยรถเจ้านี้จองเลย
เพราะผมไม่ได้ขายที่ฝั่งทุ่งนะที่แม่ค้ามาใต้เนี่ย เอาหมดเลย
อืม
150กับคน150เอาหมดเลย
เหมาหมดเลย
เหมาหมดเลย
แสดงว่าคนเองก็กลับบ้านได้เร็ว
โอ้
ใช่ก็ผมกลับบ้านเร็วทุกวันนะสองคนดูเมีย
แค่ขายไม่ต้องนั่งขายเลยมีคนจองประจำ
รถวิ่งเข้าปุ๊บก็แม่ค้าก็เดินตามเลย
โอ้โห
เจอรถนี่วิ่งมาเลยแสดงว่าเคยซื้อแล้วลูกค้าเขาชอบอีกทีหนึ่ง
ใช่ลูกค้าชอบแล้วผมก็ไม่ยัดไส้ไม่อะไร
ครับ
อืม
ทำแบบของสวย
อืม
ตรงไปตรงมาเลยนะของสวย
ๆใช่ อย่างบัวผมก็สวยแม่ค้าติดใจ
ครับ
ก็สั่งบ้านแพ้วยกบัตรครับสมุทรสาคร
บ้านแถวยกกระบัดสมุทรสาครเนาะ
ครับ
ขอบคุณพี่มากขอบคุณพี่จิราพรเนี่ยแล้วก็พี่
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ใช้แมกม่าลาวาแล้วรู้สึกฝักติดสมบูรณ์ดกมากค่ะ